สวัสดีจ้า มาพบกับช่องแก้วตาพากิน Channel เด้อพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้เมนู ผัดกะเพราไก่จ้าพี่น้อง มาเด้อจ้าผัดกะเพราไก่ยั่วๆเลย ผัดกะเพราไก่ถาดใหญ่ๆ ถาดใหญ่ๆ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนมาเด้อพี่น้อง จวดจ้าดฟาดบึ้ม จวดจวดจวด ข้าวเหนียวข่อย มันก็เข้ากันดอกจ้ะข้าวผัดกะเพราไก่อ่ะ มันก็ต้องกินกับข้าวเจ้าแหละ ข้าวเจ้าข่อยก็มีอยู่ หักกินสองอย่างเลยจ้ะเนี่ย กินสองอย่างเลย กินทั้งไอ้ โอ้ยพี่น้องดูเบอร์ข่อยหั่นหอม <laughs> ข่อยหั่นหอมพี่น้องข่อยหั่นหอมใหญ่ แซ่บคือเก่า ผัดกะเพราอกไก่เด้อพี่น้อง ติดตามด้วยปลาแดกข่อยคือเก่าปลาแดกเมื่อวานเนี่ยจ้ะ เอามากินจะได้ มันกินได้อยู่ อ่ะ แซ่บ อร่อยพี่น้อง ติดมือคือเก่า ติดมือคือเก่า มาเด้อพี่น้องเด้อ น่าให้เจ้าขำอยู่คนเดียว ข้างบ้านข่อยเพิ่นว่าข่อยเป็นผีป่วงผีบ้า ข่อยว่าผู้เดียวอะว่าผู้เดียวอัดอยู่ผู้เดียวเนี่ย อ่ะรถ ว่าจะหาออกไปข้างนอกบ้านดู อยู่แต่ในบ้านหลาย ไอ้ เพิ่นจะว่า ฝนมันตก ออกไปได้มื้อเนี่ย ออกไปข้างนอกไม่ได้จ้ะพี่น้องฝนตก แข็ง แซ่บ เห็นผัดกะเพราอีหยังคือขาวแท้แก้วเนี่ย ผัดกะเพราอกไก่จ้าพี่น้อง อกไก่ แต่ว่าแก้วมีพริกหลายด้วยพริกเต็มเลยเห็นไหมเนี่ย ก็ทั้งพริกสดพริกแห้งไม่ค่อยใส่น่ะมันบ่เผ็ดสีอยู่หรือ แต่ว่ามันเป็นสีขาวเองคือว่ามันเป็นอกไก่จ้า ค่อยใส่กะหล่ำปีน้ำด้วยพี่น้อง ข้าวเหนียวห่อ5 บาท ห่อละ5 บาทกินเบิดเลย จะติดตามด้วยไลบรารีละ เข้าไลบรารี มาจ้า มากินนำกันเด้อจ้า แล้วเขาจะแต่งตัวมาแล้วพี่น้องเขาจะ แต่งคือขี้งิ้วอ่ะ เนี่ยแล้วก็เครื่องตา แล้วก็แก้มแดงๆแล้วก็ปาก แต่ว่าอยากแต่งอันนั้นคือกันนะอย่างเต่าบุญจิ้นไหม แต่งบ่เป็น แต่งหน้าคือเต่าบุญจิ้นเอาหนวดมาติดเขามาติด แต่ว่า เอาเตาบุญจิ้นนั่นแหละคอยมักเตาบุญจิ้น สมัยแต่ก่อนยายแก้วเป็น สาว สาวอ่ะ ได้ลูกแล้วผู้หนึ่ง คอยเบิ่งจังเจ้าอ่ะ ละครตอนแรงไหมพี่น้อง จังเจ้าไหม หนังจีนไหม เดี๋ยวนี้บ่ได้เบิ่งเลยพี่น้องโทรทัศน์บ่มี บ้านข่อยบ่มีโทรทัศน์เป็นนะพี่น้องโทรทัศน์บ่มี ตู้เย็นก็บ่ได้เสียบค่าไฟมันแพง จอดไว้ซื่อๆน่ะ แล้วมันก็โดนแล้วด้วยตู้เย็นมันก็โดนแล้วด้วยตู้เย็นมัน เกือบ30 ปีแล้วไหม โทรทัศน์ก็เกือบ30 ปีแล้วไหมพี่น้องก็บ่ได้มีเบิ่งจ้ะ เพราะได้ ข่อยก็มาอาศัยลูกอยู่ข่อยก็อยู่กับลูก ตอนเนี้ย ข่อยบ่มีหยังดอกโตข่อยอ่ะ ข่อยอยู่กับลูก อยู่กับลูก ลูกสาว ตัวข่อยเองข่อยบ่มีหยังกับเขาดอก แล้วก็อยู่เลี้ยงหลานเลี้ยงลูกที่หลงมาลูกหลงมาแบบนี้ก็10 กว่าขวบแล้วอันที่เฮ็ดทำคอนเทนต์นำกันนั่นแหละ มันมีหยัง ในชีวิตที่แก้วมีโทรศัพท์เครื่องเดียว วิลีเด้อพี่น้อง ในชีวิตข่อยมีโทรศัพท์เครื่องเดียวจ้ะ นอกจากนั้นบ่มีหยังเลย โอ้ย อยู่นี่ก็อยู่กับลูก พอได้เลี้ยงลูกเจ้าของ เรียกลูกเจ้าของที่อันหลงมาแล้วก็หลานที่ลูกสาวเพิ่นถิ่มไว้ให้เป็นภาระอันแหละ ถามว่าเป็นภาระก็เป็นภาระแล้วมันไม่ได้ส่งเสียเขาแม่ มันไปมีลูกไม่ผัวไม่มันก็ไม่ได้ส่งมาช่วยเราเฮาก็ต้องเป็นภาระแล้ว เขาก็เป็นภาระกับลูก อันผู้เฮ็ดเวียกอยู่ผู้เดียวอีกต่างหาก ก็ว่าจะ ออกไปขายของ ลูกสาวบอกให้ยืมรถ เอารถหนูไปขายของก็ได้แม่งั้น ถ้าไม่ขายก็ยังไม่ต้องขายให้หลานโตก่อนลูกไอ้น้องคนนี้มันโตขึ้นตั้งม.2ก่อน ก็ขาย ช่วงนั้นขาย ตอนที่พ่อมันทิ้งไปท้องด้วย ตอนที่พ่อมันทิ้งเราไปอ่ะ ออกมา ลูกได้6 เดือนน่ะไปขาย ลูกได้3 เดือนวะ3 เดือนนั่นแหละข่อยไปขายของ แล้วก็อีคนที่ว่าข่อยอยู่กับมันนี่ มันเรียนด้วย เนี่ยแรงมาก็ช่วยกันขาย ข่อยก็มีซาเล้ง ข่อยก็มีซาเล้งคันหนึ่ง ข่อยก็ขับซาเล้งเอาลูกใส่ พ่วง กลับมืดๆค่ำๆก็จะมาตายตรงสี่แยกที่เรา รถมันอัน แล่นมามันบ่เห็นเฮา มันก็ ทันเพราะมันมาจอเฮาขับซาเล้งเฮาจะเลี้ยวเข้านี่เนาะ มันมาปุ๊บมันจะนั่นเฮาแหมมันฮู้ว่าเฮาจะเลี้ยวมันตัดหน้าไปจังซี่เลยคันมันบ่เลี้ยวไปเจินไปจังซี่นะมันก็แท็กข่อยเลยทั้งลูกทั้งเต้าทั้งลูกน้อย ลูกน้อย ไปเบิดนั่นแหละ ตัวมันเองมันก็ ปี๊ดไปนู่นน่ะไปติดต้นไม้พุ่นน่ะตัวมันน่ะ แต่ว่ามันมีสติอยู่คันมันบ่มีสติว่าหักรถออกนะคันมันเมาหรืออีหยังนะ โสเสี่ยงชนเลยอย่างเงี้ย บ่อยู่ดอกจ้าพี่น้อง เบิด ไปเบิด เพราะว่ามันจังๆมันเต็มๆเลยอะ ตัวมันก็ไปเบรกเอาติดต้นไม้บู๊นแต่ว่าตัวมันก็บ่เป็นหยังหรอก เบรกทันอยู่มันเบรกทันอยู่แต่ว่าตกถนน เหรอ กับมือกับคำ ไปซื้อของก็ลำบาก ไปซื้อของข่อยก็เอาลูกใส่อัน หน้ารถมอเตอร์ไซค์เอาไปจอดไว้ ที่วัดฝากเพิ่นเอามอเตอร์ไซค์ไปฝากเพิ่นที่วัดแก่งคอย แล้วเขาก็ขึ้นรถเมล์ไป รถเมล์ไปยังสั่นละทุกมื้อแล้วก็กับอีหลาน้อย กับอีหลาน้อย ตอนแรกก็ ตะพาย ต่อไปต่อมามันยางมันเดินได้มันหัดเดินได้แล้วเขาก็เอา เพิ่นให้รถอันนี้รถเข็นไหมรถยู่น้อยๆมานะเขาก็ให้เอาพับใส่อันนั้น พับใส่ถุงย่ามถุงย่ามใหญ่ๆแต่ถุงย่ามใหญ่ๆที่จะพายใส่ผ้าห่มผ้าหยังอ่ะ เขาก็เอารถพับใส่นั่น ผ้าอ้อมผ้าเอื้อมยัดใส่ถุง แล้วก็เอาไปใส่ที่ตลาดผัก เอาลูกไปใส่ที่ตลาดผักของสั้นมัน เด็กน้อยเนาะมันบางทีมันเมื่อยมันก็บ่ย่างเด้มันห้อง มันบ่ย่าง เราก็จะต้องรีบซื้อผัก ซื้อของซื้อพริกซื้ออะไรเนี่ย ปลาร้าปลาจ่อมปลาส้มอะไรเงี้ยมาขายอ่ะ รีบซื้อแล้วก็ กองกองกองไว้ แล้วก็ให้รถเอามาส่งที่บขส.
เพื่อจะได้เอาขึ้นรถมาแล้วก็มาลงที่วัดแก่งคอย แล้วก็เอาใส่พ่วงมอเตอร์ไซค์แล้วก็เข้ากลับมาที่ขายของ อยู่อย่างนั้นแหละพี่น้อง 4 ปี 4 5 6 ปี ขายอยู่นั่นแหละ จาก 6 เดือน จากขวบหนึ่ง จาก 2 ขวบ 3 ขวบ 4 ขวบ เริ่มเข้าโรงเรียนแล้ว อีหล่าน้อยเริ่มเข้าโรงเรียนแล้วจ้ะ ข้อยบ่ได้ให้มันเข้าอันโรงเรียนไอ้นั่นดอก บ่มีไผส่ง อีอันนั้นมันก็ต้องอาศัยรถข้างๆ บ้านไป อีเอื้อยมันน่ะ อาศัยรถข้างบ้านไปพี่น้อง บางเทื่อก็ย่างไป บ่มีจักรยานให้ลูก บางเทื่อมันก็ย่างไป จากนี่ไปโรงเรียนประมาณกิโลครึ่ง ประมาณนั้นแหละ มันก็รถเพิ่นไปเอาผักแต่เช้ามืด มันก็ย่างไป มันเลยเอาน้องไปบ่ได้ ข่อยบ่มีตังค์ซื้อจักรยานแหม กิน ขายของก็หากินไปวันๆ หนึ่ง เพราะว่าเอามาหลายบ่ได้ มันบ่มีรถเข็นมา ข่อยบ่มีรถเข็นมาจ้ะ มันเอามาหลายบ่ได้ จักอันนั้นนะพี่น้อง ข่อยเบิ่งดิ ข่อยไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามให้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ยายแก้วแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ฮักสุผู้สุคนเด้อ เจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานเด้อจ้า ปิดจังซี่ก็เอาลงจังซี่ล่ะจ้าพี่น้อง